สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ออกแถลงการเกี่ยวกับการคว่ำบาตรพลเมืองเกาหลีเหนือเจ็ดคนฐานมีความเชื่อมโยงการลักลอบขายอาวุธและเชื้อเพลิงกับทางด้านรัสเซีย ผู้ที่อยู่ในรายชื่อรวมถึงทางด้านริมจองฮยอกเจ้าหน้าที่ระดับสูงประจำซีเรียของบริษัทเหมืองแร่และการพัฒนาเกาหลีซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจของเกาหลีเหนือนั่นเองอย่างไรก็ตามเกาหลีใต้มองว่าบริษัทเหมืองแร่และการพัฒนาเกาหลีคือนายหน้าค้าอาวุธโดยซื้ออาวุธจากพลเมืองรัสเซียคนหนึ่งซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ้างอิงตามข้อมูลจากรายงานประจำปีฉบับสุดท้ายของคณะผู้สังเกตการณ์สหประชาชาติในด้านการใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อเกาหลีเหนือซึ่งหมดวาระการทำงานเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนื่องจากการวีโต้ของทางด้านรัสเซีย นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ขึ้นบัญชีดำเรือบรรทุกสินค้าของรัสเซียเพิ่มอีกสองลำชื่อว่ามาเรียและไมอาวันเนื่องจากต้องสงสัยลำเลียงอาวุธจากเกาหลีเหนือไปยังรัสเซียหมายความว่าหากเรือทั้งสองลำต้องการจอดเทียบท่าที่เกาหลีใต้ในอนาคตต้องยื่นคำร้องเพิ่มเติมเพื่อขอรับการอนุมัติจากรัฐบาลของเกาหลีใต้ซะก่อน ทั้งนี้เกาหลีใต้ประกาศมาตรการการคว่ำบาตรลักษณะนี้ไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งรัสเซียออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างหนักและยืนยันจะตอบโต้ตามความเหมาะสมและภายในช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการดำเนินการของรัฐบาลเกาหลีใต้ซึ่งเป็นการคว่ำบาตรที่ผิดกฎหมายและจะมีแต่ส่งผลกระทบเชิงลบต่อความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับทางด้านรัสเซียในขณะที่ก่อนหน้านี้ผู้นำของเกาหลีใต้นั้นเคยออกมาบอกว่าพวกเขาเองนั้นไม่ต้องการที่จะสร้างความร้าวฉานกับรัสเซียต้องการคงสัมพันธ์ดีไว้กับทางด้านรัสเซียและก็ยืนยันว่าจะไม่มีการส่งอาวุธใดๆให้กับทางด้านยูเครนเพื่อใช้ในการสู้รบกับกองทัพรัสเซียอย่างแน่นอนแต่ว่าความเคลื่อนไหวจากกรณีที่มีการดำเนินการขึ้นบัญชีดำเรือบรรทุกสินค้าของรัสเซียสองลำที่ชื่อว่ามาเรียและไมอาวันนั้นอาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับรัสเซียซึ่งตรงนี้เองก็คงจะต้องรอดูว่ารัสเซียนั้นจะมีมาตรการในการตอบโต้เกาหลีใต้อย่างไรและเกาหลีใต้นั้นจะแสดงเจตจำนงหรือว่าชี้แจงเรื่องนี้ต่อประชาคมโลกอย่างไรโดยเฉพาะการชี้แจงต่อรัสเซียนะครับว่าพวกเขาดำเนินการเพราะสาเหตุอะไรกันแน่ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นหลายฝ่ายก็จับตามองว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทางด้านเกาหลีใต้กับทางด้านรัสเซียแย่ลงไปหลังจากที่ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกานั้นก็พยายามที่จะดึงเอาเกาหลีใต้ไปเป็นพวกแล้วก็วางมาตรการต่างๆเพื่อที่จะเล่นงานรัสเซียมาอย่างต่อเนื่อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ